ฮะ อะไรนะ ครับพี่น้องผม นี่ผมจะไปเอาควายนะ เห็นเราจะเอาควายอยู่ไหนครับ ไหนเราควาย ตามมาตามมาพี่น้อง ไหนเราควายอยู่ไหนวะ โอ้ควายนุ่นนะครับ ไปเอาควายดีกว่า
เดี๋ยวทำไม
เอาเฉยๆนี่แหละเออเอากล่องดีกว่าวะ ก็ดึงขึ้นไปให้พี่น้อง เออใส่แมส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  เออ นี่แมสใส่แมสไปครับ ตอนนี้ก็จะไปเอาควายเข้าคอกนะครับ แม่บอกให้เอาควายเข้าคอกโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไหนล่ะควาย อยู่ยางไกล โอ้โหพี่น้อง เฮ้ย แต่เดินยากหน่อยนะครับ เฮ้ยสวัสดีสมชัยสวัสดีครับผม วันนี้ก็จะไปเอาควายครับ โอ้โหอยู่โคตรไกลเลยวันนี้ ดูดูดูตรงที่แม่อยู่โคตรไกลเลย โอ้ตั้งแต่นู้นตรงเสา โอ้ มาดูครับ ไปดีกว่าเรา เฮ้ยเราเจอสระน้ำครับพี่น้อง ไงดีเราไปเรื่อยไปเรื่อย ขนาดเขาว่าต้องป้องกันโควิดครับพี่น้องมานางยังต้องป้องกันโควิดนะ เออแต่วัคซีนไม่ใส่ วัคซีนบอกว่าวัคซีนมันคันมา ไม่เป็นไรครับไปต่อครับ เลิกรอแล้วเหรอสิทธิ์ไอ้สมชัยเลิกแล้วครับผม ดี ดีจ้าน้องสิทธิ์น้องสีครับผม ไหนล่ะ หนึ่งสองสามสี่ เสียควายไม่มียักตัว29 ตัวเหรอมั่วแล้วเองอ่ะ ไปเลยครับ เฮ้ยเหนื่อยนี่ เฮ้ยไม่เหนื่อย ดูควายดูควาย ดูดู โอ้ย บรรยากาศตอนเย็นครับ มานี่เสียมานี่เดี๋ยวมันตกสาเสกมาเร็ว เดี๋ยวมาหาเล่นเสก ว่าอย่างก็เป็นนะเออ อยากเห็นตะลุมเลยโอ้ย จักยังดอก ผมนี่งึดเลย ควายมีอยู่7 ตัวใช่ไหมครับเออ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคครับ7 ตัว ไปครับ เฮ้ย เห็นใครอะอยู่ไกลอะ ไม่เป็นไรครับเออ โอ้ยย่างตามตะลุมพี่น้อง ดูดูดู เสียเสียเสียมา เสก เสก เฮ้ย ลองเรียกแม่แล้วเมื่อกี้ ไม่ได้มาเอาควายนาน เหนื่อยก็วิ่งอีกโอ้ย เร็วๆสิเร็วๆ น้องบัวตองไหนครับ คิดถึงน้อง สมโนคือใครเนาะทีนี้สมโน ที่บริจาคไปเหรอครับ โอ้โห อยู่กันสามตัวเลย โอ้ อู้ หลุมไหม โอ้ จังซี่ก็เฮ็ดเป็นหลุมนี่ โอ้ย หาเกตออกเลยเถาะ เจ็บดาก โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรกันนี่ เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดมา เฮ้ย ผู้ใดมา โอ้ นี่ นี่ หนีไปไส โอ้โห ดู ดู น่ารักไหมอะ สมบูรณ์หัวโนค่ะ โอ้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูก็ได้ครับ ดู ดู ไหนอะ โอ้ เสก แปลตัวพุ่นนะ เสก พุ่นไหม ตัวใกล้ๆ พุ่นไหม เดินตาม เดินตามกันแล้ว เออ ไปไหนอะ เฮ้ย ไปน่ารักจังเลยวะ เฮ้ย เอามาดู มาดู เอาเนี่ย เอาเนี่ย อิหยังวะ ชิด อิหยังวะ ดู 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 น้องตัวครับ อื้อหือ หน้าเหมือนควายเลยนะครับพี่น้อง ผมว่าหน้าเหมือนควายนะ ใช่ไหม เอ้ย ชิด จุ๊บนะชิด เอ้ย เหี้ย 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 เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย ตัดแขววะ ตัดไหน ตัดแขววะ หน้าเหมือนกันเลย ภาษา โอ้ หวานไม่รีว่ะ หน้าเหมือนกันเลยวะ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว อิหยังชิด อิหยัง อิหยังวะชิด กินได้บ่สิ กินได้บ่ กูตอบพี่น้อง ดู อันนี้ เสก อันนี้ซื้อ ซื้อยังมาสัตว์ติดอ่าง ซื้อยังมาเสก ฮะ ฮะเสก เสก ยินบ่นี่ อ๋อ บักอันนี้แหม บัวตองเปล่า ตัวไหนบัวตอง อันนี้น้องอะไรนี่ นี่ อยู่นี่สองตัวเลย ไปไหน หนีเอง เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ หนีดิ ทำไมไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยวะ โอ้ ดู ดู อันนี้อะไรนี่ โคลนติดเต็มดากครับพี่น้อง
ผมจะไล่ควายกลับ
ไปเอาควายเหรอพี่น้อง ผมต้องรีบ โอ้ ผมเหนื่อย เฮ้ย ไล่ควายเนาะ เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ววะ ไปครับ เราต้องเอาตัวตุ้มมาก่อนครับ เราค่อยๆ ไล่ไปทีเรื่อยๆ ครับ แต่ผม เขาไล่ควายกันยังไง ผมยังไม่รู้เลยนี่ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ โอ้ย เหนื่อย เอาเร็วๆ เราไปเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ค่อยกลับบ้านกัน เอาควายเสร็จแล้วก็จะไปดูสมบูรณ์นะครับ ไม่รู้จะได้ไปดูไหม ถ้าไม่ค่ำก่อน อะไรนะ จูงเชือกก็มานั่ง ไม่เข้าใจแล้ว จูงตัวแม่เดียว ลูกตามหมด ลูกเดินตามใช่ไหม โอ้ ลูกเอ้ย เย้เย้ หนาแล้ววะ หนักแต่ว่า หน้าเหมือนควายเลย ไป เอา เออ ดูครับ ดูเสกดึง ไปครับพี่น้อง ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไปเลยครับ เฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูบัวนี้ดีกว่า เฮ้ย ใช่แม่เองไหมนี่ แม่ กินนมเนี่ย หิวนมไหม หิวนม แม่บอกแกจะไปจำไม่หิวค่ะ เฮ้ย เราเจอวัวด้วยครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เฮาต้องไล่สร้างไหนนี่ ฮะ ทางหลังอะไรอีก โอ้ย เองนี่กวนเก่งจริงเลย ฮะสิ ทำอะไรทางไหน เราต้องเอาควายเข้าบ้านแล้ว เสียวะ เสียวะ เร็ววะ ดึงมาวะ เฮ้ย ถ่ายอยู่ คุณก็ดึงควายมาดี ต่อไปก็ไปดูที่ช่องเสกอีหลีนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ